สวัสดีครับ มีข่าวหนังมาฝากวันนี้ อะไรคงไม่ดังเกิน MCU ไปได้ นะหนัง MCU ดี ยี่สิบสาม ในงาน ดี ยี่สิบสาม ที่บราซิล นะครับ ที่สำคัญคือ มีข่าวหนังเกี่ยวกับ MCU เยอะแยะเลย นะวันนี้ผมเอามาฝากสัก สองสามข่าวแล้วกันนะ Blade ใน MCU นะครับ เรื่อง Blade เนี่ยตอนนี้ น่าจะเป็นข่าวที่น่าผิดหวังสำหรับหลายๆคน เพราะเควินเฟกียังไม่เผยข้อมูลใดๆว่า Blade จะมาหรือไม่มา คือเงียบไปเลย ทั้งทั้งที่ตอน Eternal ออกมานิดๆ แค่เสียงใน End Credit แต่ตอนนี้ไม่พูดถึงเลย ทั้งทั้งที่จะฉายปีหน้าแล้วมั้ง ถ้าพูดถึงเนี่ย ถ้าตามกำหนดนะ แต่ก็มีข่าวว่าถอดออกจากโปรแกรมอย่างไม่มีกำหนด น่าจะมีแผนใหม่ ผมว่าเกิดจากหลายอย่าง ให้เดานะ หนึ่งนักแสดง นักแสดงเริ่มแก่แล้วนะครับ ถ้าจะมาแอคชั่น ถึงมาจะดีดู Blade เลย สอง เวสลีย์ สไนป์ซึ่งดาราเก่าที่มาเป็น Blade ออกมาจาก Deadpool and Wolverine โดดเด่นขึ้นมาเลย เขากลัวว่าคนจะติดภาพหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สามดารา นี่แหละ คือ เรื่องมาก บทไม่ดีก็ให้แก้ คือถ้าไม่บทไม่ถูกใจฉัน ฉันไม่แสดง เรื่องมาก นี่เห็นข่าวออกมานะ เขาก็อาจจะแบบ อืมเอาให้ก่อน ลีลาเหลือเกิน นะก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้สสี่ผู้หลักผู้ใหญ่ นะผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีปัญหาภายใน ในความคิดส่วนตัวนะครับ ห้า ผมว่าเส้นเรื่องมันเปลี่ยน จากที่เอาแคลงมาทีนี้เปลี่ยนเป็นดูมด็อกเตอร์ดูมใช่ไหมครับ saga ใหม่ อาจจะไม่เกี่ยวกันแล้วก็ได้ Eternal ก็โดนถอด อาจจะทำให้ Blade ซึ่งปิดท้ายไว้ตอน Eternal มันมันไม่เกี่ยวข้องกัน เขาก็เลย ถอดไปก่อน คิดเส้นเรื่องใหม่ก่อน นะครับ พี่น้องคิดว่าเป็นยังไง สำหรับ MCU Blade เรื่องต่อไปสำหรับ MCU ก็คือเรื่อง wandavision มีการ คาดเดาว่า wandavision จะกลับมา เพราะมีการพูดถึงในอะไรอะอากาธา ในซีรีส์อากาธานะครับ แต่จะกลับมาอย่างไร เควินเฟกี ให้สัมภาษณ์ ซึ่งทำให้คนรู้เลยว่ากลับมาแน่ ถึงจะบอกไปกว้างๆก็เถอะ เหมือนเปิดโอกาสแบบกว้างๆว่า wandavision จะกลับมา เมื่อไหร่ นะครับเมื่อเมื่อไหร่นะ แต่ไม่ได้พูดว่าหาก ไม่ได้ว่าหาก WandaVision กลับมา แสดงว่าหากกลับมานี่ยังยังชั่งใจอยู่ แต่ก็บอกกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าสำคัญคือมาแน่แต่เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเรารู้ก็คือ WandaVision นี่เหมือนจะตายไปแล้ว อยู่ในตอนตอน Doctor Strange นะ Doctor Strange in อะไร Madness Multiverse Madness นะครับ กลับมาเมื่อไหร่ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าเขาจะกลับมาแน่ ทุกคนต่างคาดหวังนะครับ แล้วจะเอามายังไง เขาบอกอาจจะมาจากการตามหาลูกทั้งสองของเธอ อืม ลูกทั้งสองนะ White Vision ใช่ไหมครับ กับอะไรอ่ะ ชื่อเขาลูกชายของเธอนะครับ ก็คือบิลลี่แม็กซิมอฟแล้วก็ทอมมี่แม็กซิมอฟอาจจะมาตามหาลูกก็ได้ อาจจะทำให้ลูกของเธอมีปัญหาโน่นนี่นั่น และ WandaVision มาช่วยก็ได้นะครับ อาจจะมาในเนี่ยซีรีส์อีกสักซีซั่นหนึ่งนะ อันนี้แค่คาดเดานะครับ ซึ่งเควินไฟกีเควินไฟกีนี่เปิดหัวมาแบบเมื่อไหร่และอย่างไร แสดงว่ามาแน่สำหรับพี่น้องที่คิดถึง WandaVision นะครับ MCU วันด้ายังไม่ตายเอาต่อไปครับ ปีหน้า ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ดิสนีย์มีอะไร มานำเสนอ เขาบอกว่ามีภาพยนตร์ สาม เรื่อง แล้วก็ซีรีส์อีก สี่ เยอะนะ เยอะมากนะมาดูว่ามีอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยเปิดปีนะกัปตันอเมริกา Brave New World ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะแล้วก็ Thunderbolt ในวันที่ สอง พฤษภาคม แล้วก็ Fantastic Four First Step วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะส่วนซีรีส์ก็จะเป็น Your Friendly Neighborhood Spider-Man ยี่สิบเก้า มกราคม Daredevil Born Again สี่ มีนา Iron Heart ยี่สิบสี่ มิถุนา Eye of Wakanda หก สิงหา Marvel Zombie ตุลาคม Wonder Man ธันวา โอ้โห เยอะ ถามว่าทำไมถึงเยอะ เควินเฟกีบอกว่าที่เยอะเนี่ย เพราะว่าตอนที่เขาหยุดงานประท้วงอะสังคมนักเขียนนักแสดงอะไร ในช่วงนั้นเป็นเวลาที่เขามีเวลาได้ทำงาน ทั้งบท ทั้งถ่ายทำในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้อง เยอะนะตุนไว้เยอะพูดง่ายๆอ่าก็เลยถึงเวลาที่จะเอาออกมา มันก็เลยพร้อมแม่เพราะฉะนั้นคนที่คลั่งไคล้ MCU เนี่ยรอชมเลยพี่น้องมุปีหน้ามหกรรมหนัง MCU ครองครองปีแน่นอน